โอเคค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ วันนี้หลังจากที่เราเขียนเกี่ยวกับ เจ เค Rowling ไปแล้วนะคะวันนี้อีกคนหนึ่งที่เป็นบุคคลสำคัญเหมือนกันนะคะ
แนะนำครูจะ
นั่นก็คือ Mark Zuckerberg นั่นเอง Mark Zuckerberg คือคนที่ก่อตั้ง ก่อตั้งอะไรเนี่ย ให้เราเล่นกันทุกวันเลยอ่าเป็นคนที่ก่อตั้ง Facebook นะคะ Mark Zuckerberg เป็นคนก่อตั้ง Facebook นะคะอ่าเราจะไปดูเรื่องราวและประวัติของมาร์กกันนะคะว่าเป็นไปมายังไงนะคะ โอเค อ่ะ ดูนะ ในนี้นะคะ Mark Zuckerberg นะคะ Mark Zuckerberg is a computer programmer อ่า Mark Zuckerberg is a computer programmer อ่า ในนี้นะคะเขาบอกว่า Mark เนี่ย เป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ ซึ่ง he is very good นะคะ with computers เขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งคอมพิวเตอร์มากอ่าเขาเป็นคนที่เก่งคอมพิวเตอร์มาก ๆ เลยนะคะ ก็คือ very good นะคะ very good ตรงนี้ก็คือเก่งมาก ซึ่งในปี สองพันสอง เนี่ย ในปี สองพันสอง เนี่ย เขานะคะยังเป็นนักศึกษาอยู่อ่ะ when he was a student อ่าเป็นนักศึกษานะคะ ก็คือพี่เขาที่คนที่เขาเรียนอ่ามหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นนักศึกษาอยู่นะคะ เขาทำอะไร มาร์กนะคะ มาร์กก็เลย มาร์กนะคะ started a new website อ่า started a new website ก็คือเขาเริ่มนะคะสร้างเว็บไซต์นะคะในปีนี้นะ เนี่ย ในปี สองพัน เนี่ย สองพันสอง เนี่ย เขาเริ่มนะคะสร้างสร้างเว็บไซต์นะคะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเป็นอะไร ซึ่งนะคะทำให้นะคะผู้คนนะคะสามารถโพสต์เรื่องราวและคุยกันนะคะ ได้ก็คือ people could post their story and talk to friends อ่าก็คือผู้คนเนี่ยสามารถโพสต์เรื่องราวนะคะของตัวเองและพูดคุยกับเพื่อนๆ บนเว็บไซต์นี้ได้นะคะ on the site นั่นเองอ่าก็คือเหมือนที่เราคุยกันนี่แหละ เหมือนที่เรากำลังสื่อสารกันอยู่ตอนนี้ก็คือเราเนี่ยสามารถคุยกันได้อ่าเราสามารถคุยกันได้โดยที่อาจไม่ต้องเห็นหน้ากันค่ะ เราก็พิมพ์คุยกันได้ แล้วก็สามารถแชร์อะไรให้กันดูก็ได้นะคะ ต่อไป site is called นะคะ
The ค่ะ
ก็คือเรียกว่า อ่า ก็เลยเรียกชื่อเว็บไซต์นี้ว่านะคะ Facebook อ่า เลยเรียกชื่อเว็บไซต์นี้ว่า Facebook อ่า ที่เราคุยกัน ที่เราเอาไว้ใช้คุยกันนี้ได้นะคะ ก็คือ Facebook นั่นเอง เขาบอกว่า two billion people two billion people คืออะไรลูก two คือสอง billion คือล้าน กี่ล้านคนคะเนี่ย สองล้านคนนะคะ use Facebook เลย อ่า use Facebook in สองพันสิบเจ็ด โห หลายปีเลยนะ ตั้งแต่ สองพันสอง ใช่ไหมลูก กว่าจะมาใช้ Facebook กันจริงๆ ก็คือ สองพัน สองพันสิบเจ็ด เนี่ย เนี่ย มีคนใช้ Facebook เนี่ย จนถึง สอง ล้านคนเลย นับตั้งแต่ปี สองพันสอง นะคะ จนมาถึงปี สองพันสิบเจ็ด อ่า มีผู้ใช้ถึง สอง ล้านคน คุณครูว่าตอนนี้มันน่าจะเกินแล้วแหละ สอง ล้าน เพราะว่าเล่นกันแบบทั่วโลกเลยนะคะ ต่างชาติ ไทยเราบ้างแหละ ลาว จีน ทุกคน พื้นที่ใช้หมดทุกคนเลย ซึ่งนะคะ มาร์กเนี่ย มาร์กนะคะ live in the ยู เอส เอ นะคะ ก็คืออยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ with his wife and two children นะคะ with his wife and two children ก็คือเขาอาศัยอยู่ที่ไหนลูก อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา อยู่กับใคร with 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 นะคะ with his wife ก็คือภรรยา อ่า อาศัยอยู่กับภรรยาแล้วก็เด็กนะคะ สองคนก็น่าจะเป็นลูกเขาเลยลูก อ่า อยู่กับลูกสองคนนะคะ รวมๆแล้ว รวมๆแล้วครอบครัวนี้นะคะ อาศัยอยู่ทั้งหมด สี่ คนนั่นเอง สี่ คนนะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของมาร์กนะคะ ที่คุณครูได้อธิบายให้ไป ซึ่งเดี๋ยวต่อ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ คุณครูจะให้เรานะคะ จดเนื้อหาตรงนี้นะลูก จดบทความของมาร์กนะคะ ลงในสมุด แล้วเราเนี่ยจะได้ไปทำงานกันได้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนคำอ่าน คำอ่านให้นะลูก โอเค
นี่ค่ะคือบทความที่คุณครูตั้งใจนะคะ พิมพ์ให้ดีกว่าครั้งนี้ เพราะว่าครั้งที่แล้วเหมือนเราจะไม่ค่อยเข้าใจว่าให้ทำยังไงดี เขียนยังไงดีนะคะ ครั้งนี้นะคะ เขียนแบบนี้เลยนะลูก เขียนแบบนี้เลยนะคะ ให้ใช้ปากกาน้ำเงินกับปากกาแดงเขียนแบบนี้นะคะ ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็แบ่ง แบ่งประโยค แบ่ง เอ่อ ประโยคกับคำอ่านนะคะ ให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เราจะเวลาเรา เวลาเราอ่านเราจะได้เข้าใจนะลูก ให้เราเขียนนะคะ จดแบบนี้นะคะ ลงในสมุดนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ และเดี๋ยวคาบต่อไปเนี่ย คุณครูจะมีงานนะคะ มีงานเกี่ยวกับสองคนนี้แหละ บุคคลสองคนนี้ที่คุณครูได้บอกไปนั่นก็คือ เจ เค Rowling นะคะ กับ Mark Zuckerberg เนี่ย จะมีคำถามเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้เรารู้ว่าอ่ะ ให้เรามาตอบกันว่าทั้งสองคนเนี้ยเขามีความสำคัญหรือว่าอาชีพยังไงนะคะ ที่แตกต่างกันไป เขาทำงานกันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคำถาม ซึ่งในคาบนี้มีแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คาบหน้า บ๊ายบายค่ะ See you again tomorrow. Bye.